ระบบ Adaptive Air Suspension including Porsche Active Suspension Management ออปชั่นหลักๆของรถ Porsche Style Comfort ไม่ว่าจะเป็น Porsche Panamera Porsche Taycan Porsche Macan หรือแม้กระทั่ง Porsche Cayenne คันนี้ ระบบนี้ข้อดีนอกจากที่จะช่วยให้การขับขี่ที่สนุกมากยิ่งขึ้น เพิ่มความ smooth นุ่มนวลในขณะที่ใช้ความเร็วต่ำ เพิ่มการยึดเกาะถนนในขณะที่ใช้ความเร็วสูงหรือขณะเข้าโค้ง ยังสามารถปรับระดับความสูงของตัวถังรถตามสไตล์ผู้ขับขี่และตามสถานการณ์ เราไปดูกันนะครับว่าระบบนี้การใช้งานเป็นอย่างไรการใช้งานระบบ Adaptive Air Suspension สามารถใช้งานโดยการควบคุมผ่านจอ พี ซี เอ็ม โดยการกดไปที่ Car โหมด Drive และเข้ามากด Chassis Level ตรงนี้เราสามารถปรับได้ถึง สี่ ระดับ ระดับ Low ความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิล ระดับ Medium ความสูงจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ ระดับ Medium คือระดับปกติที่ใช้งานในชีวิตประจำวัน ระดับ High ความสูงจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า และสูงสุดที่ Special Terrain จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร โหมดนี้เราสามารถใช้งานเมื่อเจอสถานการณ์น้ำท่วม จะสามารถปรับความสูงของตัวถังรถได้สูงสุด และในขณะที่เราใช้ความเร็วสูงสุดถึง สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบนี้จะปรับระดับลงอัตโนมัติอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตร แต่อย่างไรก็ตาม Performance ของ Porsche ที่ได้ถูกออกแบบมา ทำให้ผู้ที่หลงใหลในการใช้รถสปอร์ต ไม่ลังเลเลยที่จะเลือกใช้ Porsche